กระดูกหมูต้มผักกาดดองทำยังไงไปดูดิฉันมีกระดูกซี่โครงเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะแล้วก็มีผักกาดดองมีซุปก้อนแล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยอันดับแรกเนี่ยตั้งน้ำก่อนให้เดือดแล้วเอากระดูกหมูลงไปลวกก่อนค่ะเอาพวกเลือดเอาพวกสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะคะแล้วก็ล้างสักน้ำสองน้ำดูว่าน้ำมันใสหรือยังอะนะเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาตั้งไฟใส่น้ำเปล่าลงไปใครมีน้ำซุปอยู่แล้วตามสะดวกนะคะส่วนอันนี้ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยซุปก้อนลงไปแล้วก็ใส่สามเกลอค่ะสามสหายลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาถ้าชิมแล้วใครไม่ชอบรสเค็มไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็ตามด้วยผักกาดดองที่มีการล้างนะคะบีบน้ำเปรี้ยวออกไปน้ำหนึ่งแล้วแล้วหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ตุ๋นไปพร้อมกระดูกหมูใครชอบเปื่อยมากเปื่อยน้อยตามสะดวกในคลิปเนี่ยดิฉันใช้ประมาณสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบนาทีประมาณนี้นะคะแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมกินบางบ้านอยากจะใส่มะระด้วยหั่นเป็นชิ้นๆก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะแค่นี้เองซดง่ายๆคล่องคอมีความเปรี้ยวผักกาดดองมีความเค็มแล้วก็หวานจากกระดูกหมูหอมสมุนไพรนะคะเป็นเมนูที่เปลืองข้าวใครชอบกินบ้างเม้นเลย